ได้เวลาลงวัดแล้ว ยายกวมใบ <laughs> ได้เวลาลงวัด ยายกวมใบ ได้เวลาลงวัดแล้ว <laughs> ยายกวมใบ ได้เวลาลงวัดแล้ว เอา แมวมันเข้าอยู่ในหั้นบ่ โอ้ มันฮ้องซื่อๆ แมว ครูมาแล้ว